ต้นพญานาคราช ใช้แก้เริมงูสวัดไฟลามทุ่ง ลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมีต้นกับรากแค่นี้เอง ปลูกง่าย ชอบอยู่แดดจัดๆ <coughs> ไม่ชอบน้ำขังหรือเฉอะแฉะ ไม่มีใบ ไม่ต้องกลัวว่าใบจะรกรุงรัง ใบไม่มี หากแต่จะมีหนามเล็กๆตามข้อและป้อง เวลาถูกก็จะเจ็บแล้วก็คันเป็นระยะ ส่วนวิธีใช้ก็คือให้ตัดมาเป็นท่อนๆ ท่อนประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าแผลจะใหญ่หรือเล็ก เสร็จแล้วก็หั่นเป็นดุ้นๆ เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็มาตำผสมน้ำเล็กน้อย ใช้ทาที่เป็นเริม งูสวัดไฟลามทุ่ง แล้วก็ที่มีอาการคันต่างๆ จากเชื้อไวรัส จากเชื้อทุกอย่าง ต้นนี้เป็นต้นไม้ประจำตระกูล สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียว ไม่มีใครเป็นผู้สืบทอด เราก็เลยได้นำออกมาเผยแพร่ <coughs> ต้นไม้นี้ใช้รักษาโรคต่างๆได้หลายชนิด แต่ที่นำมาบอกในตอนนี้คือว่ารักษาเริมงูสวัดไฟลามทุ่งและที่มีอาการคันจากเชื้อไวรัสต่างๆ ภายใน 3 วันก็จะหาย ใน Google ไม่มีในระบบไหนก็ไม่มี เพราะเป็นต้นไม้ประจำตระกูลของเราเท่านั้น ตอนนี้เราไม่มีผู้สืบทอดเราจะออกนำเผยแพร่ จะหาใน Google ก็ไม่มีหาที่ไหนก็ไม่มี ในโลกคงจะมีแต่ที่เราที่เดียวมั้งนะตอนนี้ก็ได้เริ่มเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0863266495